ในโลกแห่งพระคัมภีร์มีทั้งทูตสวรรค์ที่เปล่งประกายและซาตานที่ล่อลวงมนุษย์ให้ตกนรกมีทั้งการรักษาและคำสาป การฟื้นคืนชีพและการสิงสู่แต่ในเงามืดที่ไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงนั้นยังมีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าวิญญาณที่ไม่ไปไหนผีที่ไม่ได้หลับไหล และการเรียกคนตายให้กลับมาจากอีกฟากหนึ่ง บางเรื่องถูกฝังไว้ในข้อพระคัมภีร์อย่างแยบยล รอคอยคนที่กล้ามองทะลุความศักดิ์สิทธิ์พบกับด้านที่มืดที่สุดของศรัทธา คืนนี้เราจะไปสำรวจเรื่องผีในพระคัมภีร์ทั้งเรื่องจริงวิญญาณที่ฟื้นจากหลุมการอัญเชิญผีผู้เผยคำพยากรณ์ปีศาจที่พูดได้ สวัสดีครับผมนิน The Mythos Requiem ในคืนนี้นั้นผมจะมาเล่าเรื่องผีในพระคัมภีร์ครับวิญญาณที่พระเจ้ายังไม่ได้ปล่อยให้หลับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วจะมีเรื่องอะไรกันบ้างกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ ในยามที่ความกลัวบดบังศรัทธา มนุษย์มักหันไปหาคำตอบจากสิ่งต้องห้าม และเมื่อพระเจ้าทรงนิ่งเงียบใครบางคนก็ยอมแม้แต่จะฟังเสียงจากคนตาย หนึ่งในเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีที่ลึกลับที่สุดในพระคัมภีร์คือเหตุการณ์ที่ปรากฏใน1ซามูเอลบทที่28ครับตอนนั้นกษัตริย์ซาอูลผู้ที่เคยได้รับเจิมจากพระเจ้าตกอยู่ในห้วงแห่งความหวาดกลัวเพราะทัพฟิลิสเตียกำลังยกมาตีอิสราเอลเขาวอนถามพระเจ้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนิ่งเงียบไม่ตรัสตอบเขาทางความฝันทางอูริมหรือทางประกาศกใดๆด้วยความสิ้นหวังซาอูลจึงกระทำสิ่งที่เป็นบาปใหญ่หลวงที่สุดอย่างหนึ่งในธรรมบัญญัติของโมเสสเขาแอบปลอมตัวออกเดินทางในยามค่ำคืนเพื่อไปหาหญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองเอนดอร์หญิงที่เป็นคนทรงวิญญาณกษัตริย์ซาอูลจึงทรงปลอมพระองค์สวมฉลองพระองค์อย่างอื่นเสด็จไปพร้อมกับชายสองคนมาถึงหญิงคนนั้นเวลากลางคืนกษัตริย์ซาอูลตรัสว่าจงเข้าส่งเรียกวิญญาณให้ฉันตามที่ฉันบอกชื่อเถิดตาม1ซามูเอลบทที่28ข้อที่8หญิงคนนั้นลังเลในตอนแรกเพราะซาอูลเคยมีประกาศให้ประหารคนทรงและหมอผีในแผ่นดินทั้งหมดแต่ในที่สุดเมื่อซาอูลสาบานว่าเธอจะไม่ถูกลงโทษหญิงนั้นก็ทำพิธีและแล้วก็เกิดสิ่งลี้ลับขึ้นหญิงนั้นเห็นซามูเอลก็กรีดร้องทูลกษัตริย์ซาอูลว่าทำไมพระองค์จึงทรงลวงข้าพเจ้าพระองค์คือกษัตริย์ซาอูลตาม1ซามูเอลบทที่28ข้อที่12หญิงคนทรงเห็นชายชราคนหนึ่งห่มเสื้อคลุมและรู้ทันทีว่านั่นคือซามูเอลประกาศกผู้ล่วงลับสิ่งที่น่าสะพรึงคือวิญญาณนั้นตำหนิซาอูลทันทีเขาบอกว่านี่คือผลแห่งการที่ซาอูลละเมิดพระบัญชาแห่งพระเจ้าและพยากรณ์ว่าพรุ่งนี้ซาอูลและลูกชายจะต้องตายในสนามรบ ซาอูลทรุดตัวลงกับพื้นดินคำถามที่สำคัญคือสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นคือซามูเอลตัวจริงหรือปีศาจที่แปลงกาย นักเทววิทยาต่างโต้เถียงกันตลอดหลายทศวรรษ บางกล่าวว่านี่คือการลวงของปีศาจบางก็ว่านี่คือการอนุญาตพิเศษจากพระเจ้าเพื่อให้ซามูเอลปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเพียงครั้งเดียว ศาสนาจักรคาทอลิกไม่ได้มีคำสอนชัดเจนจนตายตัวในเรื่องนี้ครับแต่จากการวิเคราะห์ของนักเทววิทยาคาทอลิกหลายท่านเช่นในหนังสือ New Catholic Encyclopedia รวมถึงนักบุญบางองค์เช่นนักบุญโทมัสอควายนัสก็เสนอว่าเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นไม่ใช่ผีของซามูเอลแต่เป็นปีศาจที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้แสดงตนเพื่อประโยชน์แห่งการลงโทษซาอูลกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงอนุญาตให้ความจริงที่ซ่อนอยู่ในความกลัวของมนุษย์เปิดเผยตนผ่านความมืด พระคัมภีร์ห้ามการเรียกวิญญาณหรือการเข้าทรงอย่างชัดเจนครับในธรรมบัญญัติของโมเสส กล่าวว่าท่านต้องไม่เผาบุตรชายหรือบุตรหญิงของตนเป็นบูชายัญต้องไม่เป็นหมอดูทำนายอนาคตถือโชคลางทำเวทมนต์คาถาทำเสน่ห์ใช้เครื่องรางของขลังทรงเจ้าเข้าผีเพราะพระ Yahweh ทรงรังเกียจผู้ที่ทำเช่นนี้พระ Yahweh พระเจ้าของท่านกำลังจะทรงขับไล่ชนชาติเหล่านี้ออกไปต่อหน้าท่านก็เพราะการกระทำน่ารังเกียจเช่นนี้ตามเฉลยธรรมบัญญัติบทที่18ข้อที่10ถึง12และนี่จึงทำให้การกระทำของซาอูลในคืนนั้นกลายเป็นตราประทับสุดท้ายก่อนความตายจะมาถึงในวันรุ่งขึ้นในยามที่พระเจ้าทรงเงียบงันมนุษย์อาจหันไปพึ่งสิ่งอื่นแต่เสียงนั้นอาจไม่ใช่เสียงจากฟากฟ้าและหากเราเรียกใครสักคนจากแดนคนตายต้องพร้อมรับผลที่ตามมาจากแดนปีศาจด้วยเช่นเดียวกัน หากพระคัมภีร์คือเรื่องราวของแสงสว่างตอนนี้คือหนึ่งในฉากที่มืดมิดที่สุด ชายคนหนึ่งถูกปีศาจกุมจิตใจเขาไม่เหลือครอบครัวไม่เหลือร่างกายไม่เหลือแม้แต่ชื่อของตน การนี้บันทึกไว้ในลูกาบทที่8ข้อ26ถึง39พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังแคว้นของชาวเกราซาหรือกาดาราซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกาลิลีทันทีที่พระองค์เสด็จขึ้นจากเรือมีชายคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์เขาเป็นคนที่ผีร้ายสิงสู่พระคัมภีร์บันทึกว่าขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งจากเมืองนั้นมาเฝ้าพระองค์ชายผู้นี้ถูกปีศาจสิงเป็นเวลานานไม่สวมเสื้อผ้าไม่อยู่ในบ้านไปอาศัยอยู่ตามหลุมศพตามลูกาบทที่8ข้อ27ครับเขาร้องเสียงดังบาคลั่งถูกล่ามโซ่มาหลายครั้งแต่ก็หักโซ่ขาดด้วยพลังเหนือมนุษย์เขาใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่คนตายพักผ่อนสุสานที่เต็มไปด้วยกระดูกและความเงียบงันแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา เมื่อแสงของพระเยซูเจ้าส่องมาในความมืดมิดเมื่อชายผู้นี้เห็นพระเยซูเขาร้องเสียงดังและล้มลงต่อหน้าพระองค์พลางพูดว่าเมื่อเขาเห็นพระเยซูเจ้าเขาร้องตะโกนกราบพระบาทและกล่าวเสียงดังข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุดท่านมายุ่งเกี่ยวกับข้าพเจ้าทำไมข้าพเจ้าวอนขอท่านอย่าทรมานข้าพเจ้าเลยตามลูกาบทที่8ข้อ28ครับพระเยซูจึงถามว่าท่านชื่ออะไรปีศาจตอบว่า ข้าชื่อว่ากองทัพเพราะพวกเรามีกันอยู่มากคำว่ากองทัพหรือ legion ในภาษาลาตินใช้คำว่า legio ครับคือคำที่ใช้เรียกหน่วยทหารโรมันขนาดใหญ่1กองทัพมีทหารประมาณ 6,000 นายนี่คือจำนวนของวิญญาณชั่วที่สิงสู่อยู่ในชายคนนี้ ศาสนาจักรคาทอลิกสอนว่าปีศาจมีอยู่จริงครับและสามารถมีอิทธิพลต่อจิตใจร่างกายและวิญญาณของมนุษย์ได้พระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของการรักษาโรคจิตแต่คือการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างพระคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งสร้างทั้งหมดกับวิญญาณของความชั่วร้ายที่รวมตัวกันมาเป็นกองทัพพระเยซูมีอำนาจเหนือทุกสิ่งรวมถึงปีศาจในคำสอนพระศาสนาจักรคาทอลิกหรือ CCC ข้อที่394 กล่าวว่าอำนาจของปีศาจมิใช่เรื่องไร้ขีดจำกัดเขาเป็นเพียงสิ่งสร้างเขากระทำได้ภายใต้การอนุญาตจากพระเจ้าเท่านั้นเพื่อแผนการแห่งความดีจะสำเร็จในกรณีนี้การขับผีมิใช่แค่การปลดปล่อยชายคนหนึ่งแต่คือการที่สำแดงว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาผู้มีอำนาจเหนืออาณาจักรแห่งความมืดปีศาจกลัวพระคริสต์และไม่อาจฝืนประสงค์ของพระองค์ปีศาจเหล่านั้นจึงวิงวอนพระองค์อย่าส่งพวกข้าไปสู่ขุมนรกแต่ขอให้พระองค์ส่งพวกเราลงไปในฝูงสุกรแทนพระเยซูทรงอนุญาตและทันใดนั้นพวกมันก็ออกจากร่างชายคนนั้นและเข้าสิงฝูงสุกรประมาณ 2,000 ตัวก่อนเหล่านั้นวิ่งพุ่งลงหน้าผาสู่ทะเลสาบและจมน้ำตายนี่คือภาพแทนของพลังปีศาจที่โกลาหลและไร้ทิศทางเป็นการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนว่าความชั่วร้ายไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ไม่อาจต้านทานพระอานุภาพของพระเจ้าได้เลยสุสานเลยอาจจะเป็นที่อยู่ของคนตายแต่ในโลกแห่งจิตวิญญาณมันยังเป็นสถานที่ที่วิญญาณซ่อนเร้นซ่อนตัวและเมื่อความบาปสะสมมากพอมันอาจเปิดประตูให้กองทัพเข้าครอบครองทว่าในค่ำคืนที่มืดมนที่สุดหากแสงของพระคริสต์ส่องลงมาแม้แต่วิญญาณที่ดุร้ายที่สุดก็จำต้องหมอบกราบและขอความเมตตา เมื่อแสงสุดท้ายจากดวงตาของพระเมสสิยาลิบหลีลงแผ่นดินก็เริ่มสะเทือนและในเงามืดของเมืองศักดิ์สิทธิ์ผู้ตายก็ก้าวออกจากหลุมศพไม่ใช่ในวันสุดท้ายแต่ในช่วงขณะที่พระผู้ไถ่สิ้นพระชนม์หนึ่งในเหตุการณ์ที่ลึกลับที่สุดและมักถูกมองข้ามในพระวรสารก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในมัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 52-53 ครับเมื่อพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระคัมภีร์บันทึกไว้ในฉบับคาทอลิกดังนี้ครับคูหาที่ฝังศพเปิดออกร่างของผู้ศักดิ์สิทธิ์หลายร่างที่ล่วงลับไปแล้วกลับคืนชีพและออกมาจากหลุมศพหลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพเข้าไปในนครศักดิ์สิทธิ์แล้วแสดงตนแก่ผู้คนจำนวนมากตามมัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 52-53 พระคริสต์เจ้าคือความตายและการปลดปล่อยจากแดนคนตายคำว่าผู้ชอบธรรมที่ฟื้นคืนชีพนี้นักเทววิทยาคาทอลิกเชื่อว่าหมายถึงผู้ที่สิ้นชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมครับแต่ยังไม่ได้เข้าสู่สวรรค์เพราะประตูสวรรค์ยังไม่เปิดจนกว่าพระเยซูเจ้าจะสิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพการที่ร่างเหล่านั้นออกมาจากหลุมคือเครื่องหมายว่าพระคริสต์เจ้าทรงทำลายอำนาจของแดนคนตายและเริ่มต้นการไถ่ที่เผยแผ่ขยายไปสู่ผู้ล่วงลับในคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกหรือ CCC ข้อที่ 137 กล่าวว่าพระคริสตเจ้าทรงเสด็จลงไปยังแดนคนตายเพื่อให้ผู้ชอบธรรมที่ล่วงหลับไปก่อนพระองค์ได้พบกับพระเจ้าคำถามเหล่านี้มีประมาณว่าแล้วร่างเหล่านั้นเดินกลับมาได้อย่างไรพระคัมภีร์บอกว่าเขาเข้าไปอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและปรากฏแก่คนเป็นอันมากไม่ได้กล่าวว่าเขาหายตัวหรือกลายเป็นวิญญาณแต่พูดถึงร่างอย่างชัดเจนร่างของผู้ชอบธรรมครับพวกเขาจึงไม่ใช่แค่ผีในความหมายที่น่ากลัวของวัฒนธรรมสมัยใหม่แต่ก็ไม่ใช่การกลับคืนชีพถาวรเหมือนพระคริสตเจ้าเพราะพวกเขายังต้องตายอีกครั้งภายหลังเป็นการกลับมาชั่วคราวเพื่อเป็นพยานถึงอำนาจของพระผู้ไถ่นักบุญโทมัสอไควนัสให้ความเห็นว่านี่เป็นการปลุกชีพจากความตายโดยฤทธานุภาพของพระเจ้ามิใช่เพื่อนำไปสู่ชีวิตนิรันดรในทันทีครับแต่เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะของไม้กางเขนนั่นเองลองจินตนาการตามดูครับในคืนที่ท้องฟ้ามืดมนดินแดนศักดิ์สิทธิ์สะเทือนผ้าม่านในพระวิหารถูกฉีกออกจากบนลงล่างแล้วร่างของผู้ตายที่เคยถูกฝังไว้ไม่ใช่วิญญาณล่องลอยแต่เป็นร่างจริงๆนะครับก้าวเดินผ่านซากหินผ่านซอกแคบของกรุงศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเดินผ่านบ้านของคนเป็นบางคนอาจจะรู้จักพวกเขาอาจเคยฝังพวกเขาไว้กับมือตนเองนี่ไม่ใช่การหลอกหลอนครับแต่เป็นเครื่องหมายว่าความตายไม่สามารถปิดปากความชอบธรรมได้อีกต่อไปครับหลุมศพเลยเปิดออกไม่ใช่เพราะมือของมนุษย์แต่เพราะพระโลหิตของพระผู้ไถ่ได้ชำระคำสาปของมนุษย์ตกผู้ตายลุกขึ้นไม่ใช่เพื่อแก้แค้นแต่เพื่อเป็นพยานครับเป็นพยานว่าพระคริสต์เจ้าได้ทรงชนะความตายอย่างสิ้นเชิง พระองค์ตรัสตอบว่าปีศาจชนิดนี้ขับไล่ออกไม่ได้เลยนอกจากด้วยการอธิษฐานภาวนาเท่านั้นพระวาจาของพระคริสต์เจ้าตามมาระโกบทที่9ข้อที่29หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าตื่นตระหนกที่สุดในพระวรสารนักบุญมาระโกคือเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าทรงเผชิญกับวิญญาณชั่วที่สิงอยู่ในร่างของเด็กชายคนหนึ่งวิญญาณที่ไม่เพียงแต่สิงสู่แต่พยายามจะฆ่าเด็กผู้นั้นด้วยตลอดเวลาครับเรื่องเริ่มขึ้นเมื่อพระเยซูเจ้ากลับมาหาหมู่สาวกและพบว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังโต้เถียงกันอย่างร้อนแรงครับเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงจากภูเขาพร้อมกับศิษย์ทั้ง3คนมาพบกับศิษย์คนอื่นทรงเห็นประชาชนจำนวนมากห้อมล้อมบรรดาศิษย์ครับธรรมจารย์บางคนกำลังถกเถียงกับเขาเหล่านั้นตามมาระโกบทที่9ข้อที่14คนหนึ่งในกลุ่มชนตอบว่าพระอาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าพาบุตรชายที่ปีศาจสิงให้เป็นใบมาเฝ้าพระองค์เมื่อปีศาจสิงมันผลักเขาให้ล้มลงน้ำลายฟูมปากกัดฟันและตัวแข็งทื่อข้าพเจ้าได้ขอให้ศิษย์ของพระองค์ขับไล่มันแต่เขาทำไม่สำเร็จตามมาระโกบทที่9ข้อที่ 17-18 ครับเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าทุกครั้งที่วิญญาณสิงเด็กมันจะทำให้เด็กล้มลงน้ำลายไหลกัดฟันตัวแข็งมันยังพาเขาไปล้มลงในไฟหรือในน้ำเพื่อฆ่าเขาอีกด้วยครับคำบรรยายนี้เป็นลักษณะที่สอดคล้องกับอาการโรคลมชักแต่พระคัมภีร์ชี้ชัดว่านี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่โรคทางกายแต่เป็นผลจากวิญญาณชั่วที่ต้องการจะปลิดชีพเด็กชายผู้นั้นครับพระเยซูเจ้าไม่เพียงตำหนิวิญญาณชั่วเท่านั้นแต่ยังตำหนิคนในยุคนี้ที่ไม่มีความเชื่อพระองค์ตรัสตอบว่าคนหัวดื้อเชื่อยากเราจะต้องอยู่กับท่านอีกนานเท่าใดจะต้องทนท่านอีกนานเท่าใดจงพาเด็กมาพบกับเราเถิดตามมาระโกบทที่9ข้อที่19จากนั้นพระองค์จึงตรัสให้นำเด็กมาเฝ้าพระองค์และทันทีที่วิญญาณชั่วเห็นพระเยซูมันก็ทำให้เด็กชักลงกับพื้นอย่างรุนแรงพระองค์ตรัสถามบิดาของเด็กว่าเป็นมานานเพียงใดบิดาจึงตอบว่าตั้งแต่เด็กแล้วและทูลขอความเมตตาจากพระเยซูครับทันใดนั้น บิดาของเด็กก็ร้องว่าข้าพเจ้าเชื่อโปรดช่วยความเชื่อเล็กน้อยของข้าพเจ้าด้วยเถิดตามมาระโกบทที่9ข้อที่24ประโยคนี้คือหัวใจของเหตุการณ์ครับเพราะศรัทธาที่แท้จริงต้องการการยอมรับความอ่อนแอของตนและความไว้วางใจในพระเมตตาของพระเจ้าเมื่อพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนเข้ามามากยิ่งขึ้นพระองค์จึงตรัสสำทับปีศาจว่าเจ้าปีศาจหนวกใบ้เราสั่งให้เจ้าออกจากเด็กชายคนนี้และอย่ากลับเข้ามาอีกเลยตามมาระโกบทที่9ข้อที่15ชายนิ่งสนิทเหมือนตายฝูงชนต่างคิดว่าเขาตายแล้วแต่พระเยซูเจ้าทรงจับมือเด็กทรงช่วยพยุงให้ลุกขึ้นเขาก็ยืนขึ้นตามมาระโกบทที่9ข้อ27ในเวลาต่อมาเมื่ออยู่กันตามลำพังสาวกจึงทูลถามพระองค์ว่าเหตุใดพวกเขาจึงไม่สามารถขับไล่วิญญาณนั้นได้และพระองค์ก็ตอบว่าปีศาจชนิดนี้ขับไล่ออกไม่ได้เลยนอกจากด้วยการอธิษฐานภาวนาเพียงเท่านั้นตามมาระโกบทที่9ข้อ29ครับเหตุการณ์นี้สะท้อนความเข้าใจของศาสนจักรคาทอลิกอย่างชัดเจนว่าการผีสิงหรือ possession เป็นความจริงทางจิตวิญญาณมิใช่เพียงอาการทางจิตหรือโรคประสาทครับพระสันตสำนักได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าการผีสิงนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริงแม้จะเป็นกรณีน้อยเมื่อเทียบกับการกดขี่โดยปีศาจรูปแบบอื่นเอกสาร CCC ข้อที่ 1673 กล่าวว่าเมื่อพระศาสนจักรขออย่างเป็นทางการในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าให้บุคคลหรือวัตถุได้รับการคุ้มครองจากอิทธิพลของมารและให้ถูกปลดปล่อยจากอำนาจของมารสิ่งนี้เรียกว่าการไล่ผีหรือ exorcist นั่นเองครับอีกทั้งยังสอนว่าการอดอาหารและการอธิษฐานคืออาวุธฝ่ายวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในการต่อสู้กับปีศาจไม่ใช่พลังของมนุษย์แต่คือพระหฤทัยสถานของพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถขับไล่ความชั่วออกไปได้ในสายตาของคริสตชนคาทอลิกวิญญาณชั่วในเรื่องนี้คือสัญลักษณ์แห่งการทำลายและพระเยซูคือองค์แห่งชัยชนะเหนือปีศาจอย่างสมบูรณ์บาปบางอย่างอาจสิงอยู่ในตัวเราเหมือนปีศาจที่พยายามทำลายเราแต่ด้วยศรัทธาการภาวนาและการอดอาหารอย่างใจจริงพระเจ้าเท่านั้นจะทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ เมื่อปีศาจไม่ได้ถูกส่งมาแต่ขอมาเอง ในตอนนี้เราเข้าสู่เหตุการณ์อันน่าหวาดผวาและลึกลับที่สุดตอนหนึ่งของพระสัญญาเดิมครับเรื่องราวของวิญญาณลวงที่ไม่ได้ถูกส่งมาโดยตรงจากพระเจ้าแต่กลับเสนอตัวมาเพื่อทำลายมนุษย์ครับ พระคัมภีร์คาทอลิก1พงศ์กษัตริย์ข้อที่19ถึง23บันทึกถ้อยคำของประกาศกมีคยาที่กล่าวถึงภาพนิมิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาได้รับเรามองเห็นพระ Yahweh ประทับอยู่บนพระที่นั่งของพระองค์และบริวารสวรรค์ทุกคนยืนอยู่รอบๆพระองค์ทั้งขวามือและซ้ายมือแล้วพระ Yahweh ตรัสว่าใครจะไปล่อลวงอาหับให้ยกไปรบที่ราโมทในเกลิอาดเพื่อเขาจะตายที่นั่นวิญญาณดวงหนึ่งออกมายืนต่อหน้าพระ Yahweh แล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปล่อลวงเขาพระ Yahweh ตรัสถามว่าเจ้าจะล่อลวงเขาอย่างไรเขาทูลตอบว่าข้าพเจ้าจะเป็นวิญญาณเท็จในปากของบรรดาประกาศกของเขาทั้งหมดพระองค์ตรัสว่าเจ้าจะล่อลวงเขาและเจ้าจะทำสำเร็จไปเถิดจงทำเช่นนั้น 1 พงกษัตริย์บทที่ 22 ข้อที่ 19 ถึง 23 ครับคำถามที่ตามมาคือพระเจ้าส่งวิญญาณลวงมาเองหรือพระองค์ทรงอนุญาตให้สิ่งชั่วเข้ามาทำงานเพื่อบรรลุพระประสงค์อันสูงสุดของพระองค์จากมุมมองของนักเทววิทยาคาทอลิกพระศาสนาจักรไม่ได้สอนว่าพระเจ้าทรงสร้างความชั่วหรือทรงมีเจตนาชั่วร้ายแต่เชื่อว่าพระองค์ทรงอนุญาตให้มีการทดลองหรือความมืดเกิดขึ้นได้ภายใต้แผนการของพระองค์เพื่อให้ความยุติธรรมหรือเสรีภาพของมนุษย์ดำรงอยู่และเพื่อที่ให้เกิดผลดีฝ่ายจิตใจในท้ายที่สุดพระเจ้าทรงเป็นความดีสูงสุดและไม่มีความมืดในพระองค์เลยตาม1ยอห์นบทที่1ข้อที่5ดังนี้วิญญาณลวงในนิมิตนี้จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าแม้แต่สิ่งชั่วก็ยังต้องอยู่ภายใต้อำนาจของพระเจ้าและไม่อาจทำอะไรได้เลยหากพระองค์ทรงไม่อนุญาตและที่น่าขนลุกก็คือวิญญาณดวงนี้เสนอตนเองด้วยความมุ่งร้ายที่เต็มเปี่ยมครับพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16เคยอธิบายเรื่องการทดลองในพระประสงค์ของพระเจ้าไว้ว่าพระเจ้าไม่ทรงส่งการทดลองโดยตรงแต่ทรงอนุญาตเพื่อให้เสรีภาพของเราถูกทดสอบและแสดงถึงความรักที่แท้จริงครับนั่นหมายความว่าการทดลองอาจเกิดขึ้นจากอำนาจอื่นเช่นซาตานหรือวิญญาณมุ่งร้ายแต่พระเจ้ายังคงทรงเป็นเจ้านายสูงสุดที่ทรงควบคุมทุกสิ่งไม่ใช่ด้วยการบีบบังคับแต่ด้วยการทรงวางแผนให้แม้แต่ความชั่วก็ยังต้องรับใช้ความดีเหตุการณ์นี้ยังเตือนเราอย่างรุนแรงว่าปากของมนุษย์สามารถกลายเป็นที่อยู่ของวิญญาณลวงได้โดยเฉพาะเมื่อเราแสร้งเป็นผู้เผยพระวจนะหรือผู้พูดในนามพระเจ้าโดยปราศจากความจริงเช่นเดียวกับเหล่าประกาศกเทียมที่รับใช้กษัตริย์อาหับศาสนาจักรจึงเน้นว่าการแยกแยะจิตเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่งโดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนจำนวนมากอ้างว่าพูดแทนพระเจ้าและเมื่อเราพิจารณาถึงเจตนาของวิญญาณตนนั้นมันไม่ได้รับบัญชาโดยตรงแต่มันขอเข้ามาทำลายเพื่อจะลวงมนุษย์ไปสู่ความตายเราจึงเห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งชั่วในโลกนี้บางครั้งไม่ต้องรอให้ถูกส่งมาแต่มันยินดีมาเองพร้อมกับรอยยิ้มปลอมๆและคำพูดที่ดูดีดังนั้นจงจดจำไว้เสมอว่ามารนั้นปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์ได้2โครินธ์บทที่11ข้อที่14ครับและความเท็จในโลกนี้บางครั้งก็มาในรูปแบบของคำปลอบประโลมที่หอมหวานที่สุด เรื่องราวของผีหรือวิญญาณชั่วในพระคัมภีร์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตำนานสยองขวัญเพื่อปลุกเร้าอารมณ์แต่คือภาพสะท้อนของสงครามฝ่ายจิตวิญญาณระหว่างความดีและความชั่วที่ดำเนินอยู่จริงในทุกยุคทุกสมัยสิ่งเหล่านี้เตือนใจเราว่ามนุษย์ไม่สามารถเอาชนะอำนาจของปีศาจได้ด้วยตนเองหากปราศจากพระหฤทัยสถานของพระเจ้าแม้แต่ผีในพระคัมภีร์จะหลากหลายทั้งในรูปแบบและบทบาทบางตนเข้าสิงบางตนล่อลวงบางตนก่อความวิบัติด้วยอำนาจอันอำมหิตแต่สิ่งหนึ่งที่พึงระลึกไว้เสมอคือไม่มีวิญญาณใดอยู่เหนือพระประสงค์ของพระเจ้าแม้แต่วิญญาณเท็จที่เสนอหน้าจะล่อลวงมนุษย์ให้ถึงจุดจบก็ไม่สามารถทำสิ่งใดได้หากพระเจ้ามิทรงอนุญาตครับในสายตาของพระศาสนาจักรคาทอลิกการเผชิญหน้ากับอำนาจของความมืดไม่ใช่เรื่องของความกล้าหาญส่วนตัวหากแต่เป็นการพึ่งพิงทางความเชื่อศีลศักดิ์สิทธิ์และการอธิษฐานวิงวอนอย่างถ่อมตนต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าดังที่พระเยซูทรงตรัสไว้ว่าผีชนิดนี้ไม่สามารถออกไปได้เลยนอกจากโดยการอธิษฐานและการถือศีลอดอาหารตามมาระโกบทที่9ข้อที่19นั่นเองครับและสุดท้ายเมื่อเราเข้าใจว่าผีไม่ได้เป็นเพียงสิ่งลี้ลับในเงามืดแต่คือส่วนหนึ่งของสงครามฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงเราจึงต้องยิ่งเฝ้าระวังไม่เพียงแต่จากภูตผีภายนอกแต่จากความชั่วที่แฝงอยู่ในใจของเราเช่นกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับผีในพระคัมภีร์วิญญาณเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์เป็นความจริงฝ่ายจิตวิญญาณหรือเป็นทั้งสองอย่างก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อมาคลิปใหม่จาก The Mythos Requiem สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับปัจจุบันสามารถสนับสนุนผมได้ทางตรงผ่านปุ่ม Super Thanks และการซื้อเสื้อผ้าจากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ